สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ แม่ไปเวลาตัดแต่ง ต้นมงต้นไม้ใบมงใบไม้เอามาทำปุ๋ยให้หมด ส่วนนี้ ตัดแต่งใบน้อยนากับใบขี้เหล็ก เอามาทำน้ำหมักกำจัดแมลง น้ำหมัก ขี้เหล็กกับใบน้อยนานี่เอาอยู่นะจ๊ะ สามารถกำจัดปลวกกำจัดแมลงได้เป็นอย่างดี มันมีงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรเกี่ยวกับเรื่อง ใบขี้เหล็กที่เขาเอาไปสกัด กำจัดปลวก พวกนี้มันมีสารพิษไง อย่างใบน้อยหนาเห็นป่ะ สมัยก่อนเอามาหมักเหาเหาตายหมดหัว เพราะฉะนั้นพวกนี้เราต้องเรียนรู้ เอาถ้าจะทำแบบตามสูตรก็สามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล ใส่น้ำให้ท่วมๆแล้วก็คนๆหมักเอาไว้ หนึ่งเดือนยิ่งดี สิบห้าวันหนึ่งเดือนก็แล้วแต่ เข้าใจป่ะ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล เอ่อ ใบน้อยหนากับใบขี้เหล็กสามกิโลสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลใส่น้ำให้ท่วมๆแล้วคนๆหมักเอาไว้ แบบนี้ นี่แหละตัวดีเลย แล้วก็สามารถ เอ่อเตรียมดินปลูกก่อนได้ สมมุติเราจะปลูกนู่นปลูกนี่ ซื้อดินมา เราไม่แน่ใจว่าดินนั้นมันจะมีพวกไข่มลงแมลง ไข่หอยทองหอยทากอยู่หรือเปล่า ไม่มีใครรู้ เราก็ใช้นี่แหละ เนี่ย นี่นะ เอาน้ำมา ใส่เลยเนี่ย เข้มข้นมากเลย สมมุตินะ จะปลูก จะปลูกพืชชนิดอื่น ปลูกอะไรก็ได้อะ รดราดไปเลย นี่ อย่างเงี้ย มดแมลงตายไม่เหลือเลย เพราะโดนสารพิษพวกนี้แหละ เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ อันนี้เราไปตัดแต่งไง ตัดแต่งเสร็จแล้วก็เอามาหมักต่อ พยายามหมักต่อเนื่องนะ จะได้มีใช้รู้เปล่า เราต้องหมักต่อเนื่อง เพราะว่าเราต้องใช้ กำจัดแมลงศัตรูพืชของเรา อุ้ย เรียนรู้กันไปนะจ๊ะทุกคน ปลูกพืชแบบปลอดสารเนี่ยจำเป็นมากเลยที่ต้องดูแลอย่างดี ต้องหาวิธีทำน้ำมงน้ำหมักไล่แมลง น้ำหมัก เอ่อบำรุงพืช น้ำหมักเร่งดอก สารพัดน้ำหมัก เพราะเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีสักเม็ด ก็เลยต้องใช้วิธีนี้แหละ เอาธรรมชาติ ช่วยดูแลธรรมชาติ เห็นไหม ก็หมักไปเลย ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก เข้าใจไหมจ๊ะ ทำไปเรื่อยๆ ลงคลิปไปเรื่อยๆ คนรักการปลูก นี่ พวกหอยเหยทากเนี่ยไม่เหลือหรอก ลูกเลิกลูก ลูก ตัวองค์ตัวอ่อนมาลงแมลงตายหมด เอ่อมันยังไม่มีเรื่องของ ของ ที่อีเมลแจ้งมานะ ที่ว่าห้าร้อยซับ ห้าร้อยซับ แล้วก็ สามพัน ซับอ่ะ กฎระเบียบข้อบังคับของพี่ YouTube มีการเปลี่ยนแปลงของประเทศอื่น ไม่ใช่ประเทศไทย ที่เราพูดเอ่อตอนณตอนนี้เราไม่แน่ใจว่า มันจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไม่ถ้าเขาจะเปลี่ยนอะไรพวกเราจะต้องได้รับอีเมลแจ้งอยู่แล้ว ที่บอกว่ากฎระเบียบข้อบังคับของ YouTube เปลี่ยนไปคือห้าร้อยซับ สามพัน ชั่วโมงไอ้นั่นของประเทศอื่น ยังประเทศไทยยังไม่ได้นะแต่เอาเหอะห้าร้อยซับ สามพัน ชั่วโมง ห้าร้อยซับ สามพัน ชั่วโมงเป็นกฎระเบียบใหม่ของ ที่พี่ยูเขาไอ้นั่นมาแต่มันก็ยังมี ยิบย่อยอีกอะ มันไม่ได้ให้ผ่านง่ายๆล็อกเชื่อเราเหอะ เข้าใจที่เราพูดใช่ไหม เออ ห้าร้อยซับกฎระเบียบข้อบังคับของพี่ยูเนี่ยห้าร้อยซับ สามพัน ชั่วโมงเนี่ยถึงจะเปิดสร้างรายได้ได้มันเป็นของประเทศอื่นมันยังไม่มาถึงเรา พวกเราอ่ะที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ย ยังไงเราจะต้องได้รับอีเมลแจ้งเตือนอยู่แล้วแต่ทีนี้เรายังไม่ได้รับอีเมลแจ้งเตือนเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นของประเทศอื่น ที่เขาเปลี่ยนกฎน่ะมันประเทศไทยยังไม่ได้เปลี่ยนนะประเทศไทยก็ยัง หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมงอยู่นะจ๊ะคลิปนี้พูดไปเนี่ย อนาคตข้างหน้าก็อาจจะเปลี่ยนเป็นห้าร้อยซับ สามพัน ชั่วโมงก็ได้ เข้าใจเราใช่ไหม อืม เออ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้ฟังก่อน สักวันหนึ่งเธอ คงคิดถึงฉัน และแล้ววันนั้น เธอต้องร้องไห้ เธอลืมฉันลง จะจริงหรือไรรอดูกันไปเถอะนะ เอาเป็นว่าเราอัดคลิปนี้เรา อยากจะบอกว่าห้าร้อยซับ สามพัน ชั่วโมง มันยังไม่ มาถึงประเทศไทยประเทศไทยยังไม่ได้เปลี่ยนกฎนี้นะจ๊ะ โอเคดูแลสุขภาพให้ดีๆหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคน ตรวจสุขภาพดูแลสุขภาพให้ดีแล้วก็ตรวจสุขภาพดวงตาด้วย นะ เพื่อที่ เราจะได้ดำเนินชีวิตประจำวัน โดยปกติสุข ไม่งั้นมันรบกวน การดำเนินชีวิตประจำวันของพวกเรามากเลยถ้าเรามีโรคประจำตัวโน่นนี่นี่นั่น การดำเนินชีวิตแต่แต่ละวันมันจะมีปัญหา ไปแล้ว หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลาให้พูดไปยังวันลืม <laughs> ไปละเด้อแค่นี้นะ